พระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ เป็นพระมหาธาตุคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระราชินี ตั้งอยู่บนดอยอินทนนท์ ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สร้างขึ้นโดยกองทัพอากาศ ร่วมกับพสกนิกรชาวไทย โดยพระมหาธาตุนภเมทนีดล ได้สร้างถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ ได้สร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งพระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ ทั้งสององค์นี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดดอย และพระพุทธรูปบูชา มีลักษณะที่สูงสง่าและตั้งอย่างโดดเด่น โดยพระมหาธาตุนภเมทนีดล มีความหมายว่าพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุที่ยิ่งใหญ่เพียงฟ้าจรดดิน ถือเป็นพระมหาสถูปเจดีย์องค์แรกที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีความสูงถึง หกสิบ เมตร องค์พระมหาสถูปเจดีย์เป็นสีน้ำตาล มีสันฐานทรงระฆังแปดเหลี่ยม มีลวดลายแบ่งออกเป็นสามช่วง แทนพระบารมีสามขั้น ตอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญ อันประกอบด้วยบารมีขั้นแรกสิบขั้น อุปบารมีสิบขั้น และปรมัตถบารมีสิบขั้น รวมเป็นบารมีสามสิบทัศ ภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทานพร จำหลักด้วยหินแกรนิตสีเขียวอมเทา ผนังห้องโถง ประดับด้วยภาพศิลา จำหลักแบบนูนต่ำสี่ภาพใหญ่ แสดงพุทธประวัติสี่ตอนสำคัญ คือ ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ส่วนพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ มีความหมายว่า เป็นกำลังแห่งฟ้า เป็นสิริแห่งดิน มีรูปทรงสิบสองเหลี่ยม องค์เจดีย์ประดับโมเสกแก้วสีม่วงอมชมพู สีเดียวกันทั้งองค์ บริเวณยอดขององค์เจดีย์เป็นยอดปลีล้อมด้วยกลีบดอกบัวตูม ประดับด้วยโมเสกแก้วสีทอง ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธรูปหินหยกสีขาวปางรำพึง ซึ่งเป็นพระประจำวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และได้รับพระราชทานนามว่า พระพุทธสิริกิติ์ ทีฆายุมงคล โดยมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นสิริมงคล และทรงเจริญพระชนมพรรษา นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์ก็ไม่ควรพลาดที่จะมาชมความงดงามของพระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริกันนะคะ ที่นี่ยังถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยอีกแห่งหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และ Website ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ